สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกับการเรียนการสอนวิชานาฏศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กับคุณครูโจอี้ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยจ้าหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ การละเล่นพื้นบ้านของไทย ตัวชี้วัด ส สามจุดสอง ป สองทับหนึ่ง ระบุและเล่นการละเล่นพื้นบ้าน ส สามจุดสอง ป สองทับสอง เชื่อมโยงสิ่งที่พบเห็นในการละเล่นพื้นบ้านกับสิ่งที่พบเห็นในการดำรงชีวิตของคนไทย ส สามจุดสอง ป สองทับสาม ระบุสิ่งที่ชื่นชอบและภาคภูมิใจในการละเล่นพื้นบ้าน เด็กๆมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่หนึ่ง อธิบายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างการละเล่นพื้นบ้านของไทยกับการดำรงชีวิตของไทยได้ ข้อที่สอง เล่นการละเล่นพื้นบ้านของไทยที่สัมพันธ์กับการดำรงชีวิตของคนไทยได้ และข้อที่สามค่ะ ชื่นชมการละเล่นพื้นบ้านของไทยที่สัมพันธ์กับการดำรงชีวิตของคนไทย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูผังสาระการเรียนรู้กันเลยนะคะผังสาระการเรียนรู้ค่ะ เรื่องการละเล่นพื้นบ้านของไทยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสามหัวข้อใหญ่ๆ ดังนี้ค่ะ หัวข้อที่หนึ่ง การละเล่นพื้นบ้านที่สัมพันธ์กับการดำรงชีวิตของคนไทย ก็จะแบ่งออกเป็นที่มาของการละเล่นพื้นบ้าน หัวข้อที่สอง การละเล่นพื้นบ้านของไทยสี่ภาค และหัวข้อที่สามค่ะตัวอย่างการละเล่นพื้นบ้านของไทย ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสี่ภาคนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ภาคเหนือ สอง ภาคกลาง สาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน และ สี่ ภาคใต้นั่นเองค่ะเมื่อการเรียนการสอนครั้งที่แล้ว เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการละเล่นพื้นบ้านที่มีความสัมพันธ์กับการดำรงชีวิตของคนไทยใช่ไหมคะ และเด็กๆยังได้เรียนรู้ถึงที่มาของการละเล่นพื้นบ้านอีกด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง การละเล่นพื้นบ้านของไทยสี่ภาคนั่นเองค่ะ ค่ะ การละเล่นพื้นบ้านของไทยมีมากมายหลายชนิดนะคะ บางชนิดมีกฎกติกาในการเล่น และบางชนิดก็ไม่มีกฎกติกาในการเล่นค่ะ จะมีการละเล่นต่างๆที่มีความแตกต่างกันออกไปนะคะ และมีชื่อเรียกตามภาคนั้นๆค่ะ เด็กๆสามารถไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า มาดูการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคที่หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคเหนือนั่นเองค่ะ ค่ะ การละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคเหนือที่นิยมนะคะ เช่น สิกชุงชา หรือเล่นชิงช้านั่นเองค่ะ สิกคอบแคป หรือเดินกะลา ตี้ หรือตีจับ หมากควาง ตีกะโหลง เป็นต้นค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูตัวอย่างการละเล่นพื้นเมืองของไทยภาคเหนือเลยนะคะค่ะ เด็กๆ ตัวอย่างการละเล่นพื้นเมืองภาคเหนือ ค่ะ วันนี้คุณครูก็ได้ยกตัวอย่างการละเล่นพื้นเมืองภาคเหนือมาหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือการละเล่นตีกะโหลงค่ะ แปลว่าการเคาะกะลานั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการละเล่นของเด็กล้านนาอย่างหนึ่งนะคะ สถานที่เล่นคือสนามกว้างนะคะ ที่มีสิ่งกำบังนะคะ หรือใต้ถุนบ้านก็ได้ค่ะ มาดูจำนวนผู้เล่นกันนะคะ ไม่จำกัดจำนวนผู้เล่นค่ะ สามารถเล่นได้ทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายนะคะ ต่อมากติกาการเล่นค่ะ หนึ่ง ผู้ที่ถูกหาพบเป็นคนแรก จะต้องเป็นคนตีกะโหลงคนต่อไป สอง เมื่อผู้ตีกะโหลงหาผู้ถูกซ่อนแล้ว ต้องขานชื่อผู้ที่ตนเองได้พบนะคะ แล้ววิ่งมาตีกะโหลงตามจำนวนชื่อที่ขานไปนะคะ และ สาม ค่ะ ในระหว่างการเล่นหากผู้ซ่อนที่ไม่ถูกเรียกชื่อนะคะ แอบมาแตะกะโหลงได้ก่อน ผู้ที่ตีกะโหลงอยู่นั้นจะต้องตีกะโหลงในการเล่นครั้งต่อไปนะคะ ต่อมาอุปกรณ์การเล่นค่ะ หนึ่ง กะโหลงหรือกะลามะพร้าวนะคะ หนึ่งใบ ถ้าเด็กๆไม่มีให้ใช้กระป๋องนมแทนได้นะคะ สอง ค่ะ ไม้ตีกะโหลงยาว สอง ฟุต หรือเด็กๆหาขนาดที่เหมาะสมกับมือก็ได้นะคะ วิธีการเล่น ข้อที่หนึ่ง ให้ผู้เล่นทั้งหมดหาผู้ตีกะโหลงหนึ่งคน เมื่อได้ผู้ตีกะโหลงแล้ว ให้ผู้ตีกะโหลงนะคะ นำกะโหลงไปวางไว้ที่โล่งค่ะ ข้อที่สอง ผู้ที่ตีกะโหลงก้มตัวลง จากนั้นตีกะโหลง สามสิบ ครั้งนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นนับ หนึ่งถึงสามสิบ ก็ได้ค่ะ เพื่อให้ผู้เล่นที่เหลือนะคะ ได้ไปซ่อนตัวนั่นเองค่ะ เมื่อตีครบจำนวนหรือนับครบจำนวน สามสิบ ครั้งแล้วนะคะ ผู้ตีกะโหลงจะต้องไปค้นหาผู้ที่ซ่อนอยู่ค่ะ เมื่อพบแล้วให้ขานชื่อผู้ที่ตนเองได้เจอนะคะ จากนั้นตีกะโหลงค่ะ ถ้าพบสองคนก็เอ่ยชื่อทั้งสองคนนะคะ แล้วตีกะโหลงตามจำนวนที่เราพบเจอนั่นเองค่ะ ค่ะ ข้อที่สาม ถ้าผู้ซ่อนถูกค้นหาจนครบหมดแล้วนะคะ ผู้ที่ตีกะโหลงคนต่อไป นั่นก็คือ ผู้ที่ถูกค้นพบเป็นคนแรกค่ะ จะต้องมาตีกะโหลงนะคะ และในระหว่างการเล่น ถ้าผู้ตีกะโหลงไปหาผู้ที่ซ่อนยังไม่ครบนะคะ และผู้ที่ซ่อนอยู่เนี่ยวิ่งมาแตะกะโหลงเสียก่อน ผู้ที่เป็นคนตีกะโหลง ก็จะต้องกลับมาตีกะโหลงในเกมต่อไปนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับวิธีการเล่นการตีกะโหลง หรือการเคาะกะลานั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถนำไปใช้ และสามารถนำวิธีการเล่นไปเล่นกับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับการละเล่นตีกะโหลง เป็นการละเล่นพื้นบ้านของภาคเหนือนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าผู้ที่ตีกะโหลงคนแรกจะต้องนับ หนึ่งถึงสามสิบ หรือเคาะกะลาไปจำนวน สามสิบ ครั้ง ส่วนผู้เล่นที่เหลือจะต้องไปหลบซ่อนนะคะ ตามสถานที่ที่มีที่กำบังค่ะ เมื่อนับครบแล้ว เด็กๆก็จะต้องซ่อนอยู่นะคะ ผู้ที่ตีกะโหลงก็จะต้องเป็นผู้ค้นหาค่ะ เมื่อเจอหนึ่งคนจะต้องขานชื่อและตีกะโหลงหนึ่งครั้ง เมื่อหาครบนะคะ ก็ต้องตีตามจำนวนที่เด็กๆหาครบนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถนำไปเล่นและสามารถนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เลยนะคะ สำหรับการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ ไม่มีการบ้าน ไม่มีชิ้นงาน ให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมอีกหนึ่งรอบนะคะ ในสื่อการเรียนการสอน เพื่อจะได้เข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้นค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ส่วนตัวคุณครูฉัตราภรณ์หรือว่าคุณครูโจอี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับการเรียนการสอนในครั้งนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด คุณครูต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในช่องครูฉัตราภรณ์สอนรำ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะคะ ไปละค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ